สวัสดีนะครับผมพบกับผมอีกแล้วนะครับผมน้าป๊อป สาม ดี นะครับผมวันนี้เราก็จะมา ทำการ rig ไฮดรอลิกนะครับผมหลังจากคลิปที่แล้วได้ทำการ rig ตัว boom arm นะครับผมรับชมก็ได้เลยนะครับผม เรามาเริ่มกันเลยนะครับผม เราจะทำ อันดับแรกนะครับ เราต้องแยกชิ้นนะครับ ตัวนี้มันต้องแยกกับ ตัวกระบอกไฮดรอลิกครับ อันนี้คือแกนครับ อันนี้คือกระบอกนะฮะ เรามาสร้างจุด cursor ให้กับ ตัวกระบอกนี้ก่อนนะครับ กด snap นะครับ เดี๋ยวสักครู่นะครับผมเปิดไอ้ สกรีนครับ กด snap ครับออกมาครับเพื่อแยก ชิ้นงานนะครับ ตอนนี้ผมเคลียร์ parent นะครับ ที่ผมทำไว้ก่อน มาที่ Edit Mode นะครับ เราจะสร้างจุด หมุนของกระบอกนี้ก่อนนะครับ เอาเส้นด้านในนี้ก่อนครับ แล้วกด Shift S นะครับ Select the cursor นะครับ มันก็จะ เลือกจุดของเรามาเป็นจุดหมุนตรงนี้นะครับ นี่สำคัญนะครับ เวลาเรา ทำแอนิเมชันนะครับ มันจะหมุนในจุด ของแกนหมุนนะครับ จากนั้นกลับไปที่ Object Mode ครับ Add ตัว Empty ขึ้นมานะครับ ตัวนี้นะครับ แล้วกด Snap กลับไปหน้าหลักครับ จากนั้นครับ ตัวแกนกระบอกตัวนี้ครับไฮดรอลิกตัวนี้นะฮะ เหมือนเดิมครับ snap ออกมาฮะ Edit Mode ครับ กด Alternate นะครับ เลือกเส้นขอบ ทั้งหมดนะครับ แล้วกด Shift Alternate เหมือนเดิมครับ คลิกที่ขอบครับ จากนั้นครับก็ Shift S นะครับ Select to Cursor ครับ จะได้จุด หมุนของ ตัวนี้นะครับ กลับไปที่ Object Mode ครับ กด Snap กลับมาหน้าหลักนะครับ จากนั้นก็เหมือนเดิมครับ Add Empty นะครับ มันก็จะอยู่ตรงกลางจุดนี้เลยนะฮะ ก็ทำ ทุกอันครับที่เป็นไฮดรอลิกครับ วางไว้ที่ตรงตรงปลายของ กระบอกครับ อันนี้ก็คือปลายของ ไม่ใช่ปลายนะครับ ตรงโคนมันนะครับ จะได้จุดหมุนแบบนี้ฮะ อันนะครับ กด R นะครับเนี่ยจะได้จุดหมุนแบบนี้ครับสำคัญมากเลยครับตัวนี้ฮะ แล้วก็มาใส่ตัวนี้ต่อ นี่ผมทำไว้แล้วนะครับ แล้วก็ Shift S ได้เลยนะครับ Select Cursor นะครับ แล้วก็ Add Empty นะฮะ นี่ผมก็ ทำไว้ก่อนแล้ว S Add Empty นะฮะ S Select Cursor แล้วก็ Add Empty นะฮะ นี่เรากด S ย่อลงมาหน่อยครับ ให้มัน บังตัวตัวเมนนะครับ จากนั้นนะครับ เราก็มาทำการ ยึดจุดหมุนเข้ากับ empty นะครับ เริ่มจากตัวนี้ตัวแรกเลยนะครับ มาที่ตรงนี้นะครับ นี่อันนี้ตอนแรกมันยังไม่มีอะไรครับ มาที่ตรงนี้ครับ Object Content Property นะครับ มาเลือก Track to นะครับ กด Target นะครับ มาเลือกตัวที่เราจะให้มัน หมุนตาม อ่า ยึดนะครับ ตัวยึด พอเราคลิกไปมันก็จะ เราต้องมา เลือกแกนให้มันถูกครับ นี่ผมก็ไม่ค่อยแน่ใจเท่าไหร่ ตัวนี้จะเป็น ข้างบนเป็น Z นะครับ ล่างเป็น X ครับ จากนั้นครับเราก็ลอง ดึงดูครับ นี้ว่ามันจะไปตาม empty ตัวนี้หรือเปล่า นี่ก็ถือว่าได้นะครับ ลองโยกมา มันก็จะโยกตาม ต่อไปนะครับ ก็ตรงนี้ครับ เหมือนเดิมครับ ลบออกก่อน ก็เหมือนเดิมครับ มาตรงนี้ครับ Object Constraint ครับ Track to ครับ เลือก Empty นะครับ นี้จะเป็น X แล้วก็ Z ลบนะครับ จะอยู่ในลูปด้านในครับ ก็ดูลำบากนะครับ ถือว่าได้เลยนะครับ นี่ก็มาแกนด้านนอก เหมือนเดิมครับ ถ้ามันอยู่ตรงข้ามเนี่ยเราก็กดไอตัวที่ ตรงข้าม บวกกับลบครับ อันนี้เป็นลบ อันนี้ก็เป็นจะเป็นบวกครับ ก็มันจะจะมาอย่างนี้เลยครับ ขยับดูครับ ได้ครับ เหมือนเดิมครับ Track to ครับ Target ตัวนี้เลือกจุดหมุนครับ ตรงข้างล่างน่าจะเป็นแกน ถ้าผมกด X มันก็จะอยู่ในแกน X ครับ ถ้ากด Y มันจะ เห็นไหมครับ มันจะตั้งขึ้นครับ แล้วขยับดูครับ นี่ครับ ได้ครับ ตัวนี้ต่อครับ เหมือนเดิมครับ Track to ครับ เลือก Empty ครับ นี่จะสลับ แล้วก็มากด Z ครับ กลับมา อันนี้เหมือนมันก็จะยังไม่ถูกนะครับ ก็เป็น X ครับ เหมือนเดิมครับ Track to ครับ ตัวนี้ถูกแล้วนะครับ ก็ โอเคครับ พอเราทำครบมาแล้วนะครับ เราก็ทำการ arrange ให้มันหมุนตามตัวไอ้พวกที่เราขยับครับ ตอนนี้มันยังไม่ขยับไม่ได้ครับ ไฮดรอลิกครับ จากนั้นนะครับเราก็มาทำการยึด parent ตัว empty เข้ากับตัว boom arm นะครับ โดยการทำคลิกที่ empty นะครับแล้วก็กด shift นะครับผม shift ที่ boom เอ่อกด shift แล้วก็เลือก boom arm นะครับ แล้วก็กด Ctrl P นะครับ แล้วกด Object นะครับ เดี๋ยวเรามามาดูกันครับว่ามันขยับตามหรือเปล่าครับ ตัวนี้เป็นตัว main นะครับที่สร้างไว้ในคลิปก่อนนะครับ ไปกดดูได้นะครับ นี่ครับ สังเกตไหมครับว่ากระบอกตัวแรกครับ ขยับตามแล้วนะฮะ ขยับตามโดยเป็นตามจุดหมุนนะครับ ทำให้ดูแบบสมจริงนะฮะ Ctrl Z กลับไปก่อนนะครับ จากนั้นนะครับ ตัวด้านในครับ เหมือนเดิมครับ ตัวนี้มายึดกับตัว body นะครับ กด Shift แล้วก็เลือกตัว body ตัวนี้นะครับ แล้วก็กด Ctrl P ครับ Object นะครับ อ่าฮะ ลองขยับดูครับ อ๋อ เอ่อ ไม่ใช่ครับ ตัวนี้ยึดกับคู่ครับ ลองหมุน ลองหมุนมาด้านข้างครับว่ามันจะไปตามหรือเปล่าอ๋อ ตัวนี้ต้อง ตัวนี้ parent เข้ากับอันนี้ได้เลยครับ boom arm ครับ ส่วนตัวนี้ก็ถูกแล้วครับ ยึดกับตัว body ครับ กดกระบอกไฮดรอลิกตัวนี้ครับ กด Shift boom arm นะครับ Ctrl P ครับ Object ครับ ลองขยับดูครับ นี่ครับ เหมือนแล้วนะครับผม ตัวนี้ก็ยึดกับ นี่มันยังก็เหมือนมันกลับอยู่นะ คู่ครับ นี่ครับ Ctrl X Z ครับ อันนี้ก็ยึดกับ arm ตัวนี้ได้เลยนะครับ Ctrl P เหมือนเดิมครับ ตัวนี้ก็ arm ตัวใหญ่ ตัวนี้ก็เข้ากับ arm ตัวเล็ก Shift Control P Object ครับ ลองขยับดูครับ อ๋อ เราลืม parent ตัว empty ก่อนนะครับ ตัวนี้เข้ากับ arm ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็เข้ากับ arm ตัวด้านบนนะครับ Control P Object ครับ นี่ก็เหมือนกันครับ กด Shift เลือก arm Control P Object ครับ ตัวนี้ก็เป็นยึดกับไอ ตัวนี้ครับ กด Shift นะเลือกครับ Control P ครับ ลองขยับดูครับ เนี่ยครับ เรียบร้อยครับ อ๋อ มีตัวหนึ่งที่ผิดครับ ตัวนี้ก็ต้องมา กับตัว arm ด้านบนครับ ตัวนี้ Control P ครับ นี่ครับ ได้นะครับผม ไฮดรอลิกมันก็จะยุบเข้าตาม Control Z กลับมาก่อนครับ เหลือตัวหนึ่งครับที่เรายังไม่ได้ทำครับ เป็นตัวนี้ครับ ตัวนี้ก็ให้มัน parent กับ น่าจะเป็นตัวนี้ครับ ลองดูครับ ลองขยับตัวแกนนี้ด้วย ไม่ใช่ครับ น่าจะเป็น ตัวเดียวกันกับอันนี้เปล่าครับ ที่ครับ สักครู่นะครับ ลองดูครับ อ๋อ ใช่ครับ ต้องเป็นตัวเดียวกับ empty นะครับ เนี่ยครับ มันก็จะขยับตามแล้วนะครับ ตัวนี้ลืม parent นะครับ ตัวนี้ก็ parent กับ body เลยนะครับ Control P ครับ กดเลขเจ็ดดูด้านบนครับแล้วลองลองขยับดูครับมันจะไปตามด้วยนี่ครับ โอเคครับไปกันตามกันหมดแล้วนะครับ กดเลขสามดูด้านข้างก่อนครับ ลองขยับดูครับ อ่าถือว่าโอเคแล้วครับตัวนี้ได้แล้วนะครับผม ทีนี้ก็เหลือชุด อ่าสายไฮดรอลิกครับ ทำให้มันขยับไปตามพวกนี้ด้วยนะครับก็ ไม่ยากครับผมมาดูเลยครับ ตัวนี้จะเป็น เป็น curve นะครับเส้น curve นะครับผม มาที่เอ่อ edit mode นะครับ คลิกตรงจุด ที่เราจะทำการเชื่อมเข้ากับ arm นะครับ แล้วกด Control H นะครับผมจะเป็นการ hook นะครับ hook ก็คือการเกี่ยวนะครับผม Control H นะครับแล้วก็เลือก hook New Object ครับผมมันก็จะมีจุดนี้ขึ้นมานะครับจุด empty ขึ้นมานะครับ เราก็ เลือกทุกจุดเลยนะครับ Control H แล้วก็ New Hook นะครับ เหมือนเดิมครับทุกจุดนะครับ ไปที่เรามาขยับดูครับ เนี่ยครับมันจะ ไปตามตัวที่ empty ตัวนี้นะครับ จากนั้นครับเราก็มาเชื่อม empty เข้ากับพวก อ่า arm ที่เราจะมันมันขยับไปนะครับก็เหมือนเดิมครับกด empty แล้วก็กด shift เลือก arm ตัวนี้นะครับ Control P นะครับผม Object ครับผม ลองขยับดูฮะ เนี่ยครับมันก็จะไปตามเลยนะครับผม อ่าแล้วก็ยึด ให้ครบทุกตัวนะครับ ตัวนี้สองตัวนี้ก็เป็นตัวด้านล่างครับ ตัวนี้ก็ยึดกับ arm ด้านบนเลยนะครับ กดคลิกที่ Empty นะครับแล้วก็ คลิกที่ Arm Control P ครับ Object ครับ ขยับดูครับ เนี่ยครับ ไปแล้วครับสายบน นี่ มันไม่ค่อยสมจริงนะครับตัวนี้ต้อง ยึดกับ ตัวด้านล่างดีกว่าครับ โอเคครับได้แล้วครับ เส้นหนึ่งก็เหมือนเดิมครับ edit mode ครับ กด Control แล้วกด H นะครับ Hook New Object นะครับ คลิกทุกจุดครับ เหมือนเดิมครับ ไปที่ Object Mode ครับ เชื่อม Ctrl T นี่ก็ เหมือนเดิมครับ มองไม่ค่อยออกครับ ต้องดูดีๆครับ Shift S เซฟไว้ก่อนนะ นี่ครับ เป็นอันว่าเรียบร้อยแล้วนะครับผม ขยับอาร์มหมดแล้วนะครับ ถ้าคิดว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะครับผมก็กด ไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ผมสร้างคลิปต่อๆไปครับ เพื่อเป็นประโยชน์ กับเพื่อนๆนะครับ มือใหม่มือ เก่าอะไรก็ได้นะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปจะมาทำแอนิเมชันให้ดูนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนครับ ขอบคุณนะครับผมที่รับชมนะครับ สวัสดีนะครับ